อ๋อโอ้วิวสวยมาก เอ้ยยาสวยเลย ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเที่ยวกับครูแอนนะครับ วันนี้ก็ออกมาขับรถเล่นกันสักแป๊บหนึ่งนะครับก็ ตอนนี้อยู่ถนนทางซีกตะวันตกของเมืองระนองนะครับออกมาขับรถเล่นนิดนึงนะไม่ได้ออกมาขับน่าจะประมาณสองเดือนได้แล้วครับรถไม่ได้ขับเลยนะครับ ไม่ค่อยได้ไปไหนนะเดี๋ยวผมแซงรถใหญ่แป๊บนึงนะครับโอ้แซงไม่ได้นะครับรถมาเยอะแยะเลยครับ ปิด ปิดชิวก่อนครับคนเริ่มใช้ชีวิตกันปกตินะครับแต่ว่าโรคก็เยอะอยู่นะช่วงนี้แบบปิด ปิดไปหลายจังหวัดแล้วนะตอนนี้ก็ทุกคนต้องปิดแมสร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับตอนนี้นะปิดแมสทั้งหมดเลยนะไปไหนก็ต้องปิดแมสนะครับอยู่บ้านถ้าอยู่คนเดียวไม่ต้องปิดนะถ้าอยู่หลายคนอาจจะต้องปิดกันบ้างนะ ก็เดี๋ยวผมเปิดชิวขับแล้วกันนะครับเพราะว่ามันใกล้มืดแล้วนะตอนนี้ เดี๋ยวเช็คเวลาแป๊บนึงนะรถสะบัดมากนะครับไม่ได้ขี่นานแล้วนะ ห้าโมงครึ่งนะครับตอนนี้นะ ห้าโมงครึ่งออกจากบ้านครับว่าวันนี้จะไปแบบที่ไม่ค่อยมีคนนะ เราจะไปที่แออัดไม่ได้นะตอนแรกคิดว่าจะไปภูเขาหญ้านะแต่ว่า ก็ไม่รู้ยังไงเหมือนกันนะออกจากบ้านปุ๊บก็เปลี่ยนเปลี่ยนใจเลยนะวิ่งมาทางตะวันตกนะ เดี๋ยวจะไปเออแถวแถวน่าจะไปทางไปประภาคารนะครับไปทางสุสานเจ้าเมืองนะพอดีตอนแรกกะจะไปเติมน้ำมันนะน้ำมันตอนนี้เหลืออยู่ครึ่งถังนะครับตอนแรกก็จะไปเติมน้ำมันแล้วก็คิดไปคิดมาไม่ไปเติมน้ำมันดีกว่านะ ไปฝั่งนี้ดีกว่าฝั่งโน้นรถจะเยอะนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้ล็อกดาวน์เมืองนะเขาคนก็ใช้ชีวิตกันได้นะครับ แต่ว่าก็ต้องระวังนะผมไม่ได้ออกไปไหนเลยช่วงนี้ก็ผมออกไปก็จะไปแค่ขับรถเล่นนะครับใกล้ๆนะ ก็ลองออกมาดูนะเพราะว่าไม่ได้ออกมาหลายวันแล้วนะครับรถไม่ได้ขับเลยนะ สตาร์ทบ้างบางทีสตาร์ทไว้หน้าร้านนะครับเมื่อเช้าก็สตาร์ทไว้แป๊บหนึ่งก่อนแล้วนะออกมาต้องขับบ้างนะไม่งั้นไม่ไหวนะครับก็คือว่าน้ำมันเครื่องนี้เปลี่ยนไว้ตั้งแต่ทำเครื่องรถใหม่นะครับตั้งแต่ผมลงทำเครื่องไว้นะ ยังไม่ได้เปลี่ยนใหม่เลยนะครับก็ไม่ได้ใช้เลยรถปีนี้เหมือนจะเสียเวลาเปล่าๆไปทั้งปีเลยนะ ก็คือว่าไม่ได้ไปไหนไม่ได้ทำอะไรด้วยอยู่แบบ กังวลนะครับตอนนี้วัคซีนก็ อาจจะได้ฉีดบ้างบางคนนะบางคนก็ยังไม่ได้ฉีดนะได้คิว ก็ไม่รู้จะยังไงนะครับตอนนี้นะอยู่ที่ผู้บริหารบ้านเมืองนะครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับตรงนี้คือแยกนายังนะครับมันจะตรงไปได้ด้วยแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะ ช่วงนี้ระนองฝนตกเยอะมากเลยนะครับ วันนี้เหมือนจะเป็นวันแรกนะที่ไม่ตกนะหรือเมื่อวานด้วยแต่เมื่อวานผมติดสอนนะ ไม่ได้ออกมาบ้างนะครับก็วันนี้ลองมาขับรถดูไม่รู้เจอด่านตำรวจอีกไหมนะเมื่อก่อนผมเคยขับมาตอนใกล้มืดแล้วเจอด่านนะ ลำบากกันทั่วเลยนะครับตอนนี้นะก็ทั่วประเทศเลยนะครับ แย่กันหมดนะครับ ดูบนเขาฝนเริ่มมืดนะครับ บนเขาฝั่งโน้นนะ มันมีเสาไฟฟ้านะครับมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่มันวิวมันไม่ได้ แต่ถนนยังสะอาดอยู่นะระนองนะครับ อ๋อขับรถเล่นนะครับชมวิวบรรยากาศลมดีมากครับ ก็วันนี้น่าจะขับสักประมาณห้าหกสิบพอนะ ไม่ได้ขับเร็วเนาะตรงนี้เป็นสุสานเจ้าเมืองนะครับ ก็ถนนใหม่ถนนดีนะ ก็ วิวดีลมพัดนะครับอากาศดีลมพัดนะครับไม่เอาถุงมือมาด้วยวันนี้ ขับช้าๆนะไม่ได้เอามานะครับ ก็เบื่อเบื่อนะครับอยู่บ้านนะ นั่งนอนนั่งนอนอยู่หลายวันแล้วนะเอารถออกมาวอร์มเครื่องสักหน่อยนะครับ ก็ถ้าอยู่ก็ไม่รู้ว่า คือปัญหาก็คือว่าไม่รู้จะแก้ได้เมื่อไหร่ถ้าเราอยู่แต่ในบ้านนะ ถ้าแก้ไม่ได้สักสองปีเราก็คงเป็นเหมือนมนุษย์ถ้ำนะครับ เอารถมาวอร์มยางหน่อยนะครับ เดี๋ยวดู ขาตั้งก่อนเผื่อไม่ขึ้นขาตั้งนะวอร์มไปวอร์มมาเดี๋ยวล้มนะครับ ให้หน้ายางมันสัมผัสถนนหน่อยนะครับมันไม่ได้สัมผัสมาโอ้เป็นเดือนสองเดือนแล้วนะ อันนี้เป็นต้นกาอยู่นะครับฝั่งนี้นะใบเริ่ม แห้งๆไปแล้วนะช่วงนี้แต่จริงหน้าฝนนะ มันเหมือนพืชที่ไม่ค่อยต้องการฝนเท่าไหร่นะผมว่านะ ตอนนี้มันเป็นภูเขานะครับฝั่งโน้นนะมีต้นยาง ป่าเขาเริ่มเขียวขึ้นแล้วนะครับระนองนะเพราะว่า ฤดูฝนมันเข้ามาน่าจะเกือบสองเดือนแล้วนะฤดูฝนเข้ามานะครับ ก็วอร์มยางหน่อยนะครับ วอร์มก็ต้องระวังนะรถไปมานะครับ ขับช้าๆชมวิวนะครับ เราเจอเอ็มสเลสนะครับ ก็วอร์มยางนิดนึงนะครับ ให้หน้ายางสัมผัสถนนหน่อยนะครับให้มันกินไปหน่อยนะ ก็เอาตัวโยกไปนะครับ รถไม่ได้สัมผัสถนนเลยนะช่วงนี้นะครับก็มีคนขี่จักรยานนะตอนเย็นๆชมวิวกันนะครับ โอ้แบบมันไม่ได้สัมผัสถนนเลยนะครับล้อนะไม่ได้เข้าโค้งให้มันแบบว่า ผมก็กลัวนะครับเพราะว่าโค้งมันเยอะนะแล้วก็ถ้ารถเราขับเร็วเลยเนี่ยยางมันไม่คือยางมันไม่เปิดหน้ายางมานะครับยางมันขอบขอบมันไม่ได้โดนยามันไม่ได้โดนถนนมานานแล้วนะ โอ้น้ำมันรถเยอะเลยครับ ก็ ถือว่าขับรถเล่นในป่านะไม่มีคนนะครับคนน้อยถือว่า เสี่ยงไหมมันมันก็เสี่ยงหมดนะครับทุกวันนี้นะไม่รู้ว่าใครติดตรงไหนนะ แต่มันก็ต้องอยู่บนความเสี่ยงที่พอรับได้นะครับ เพราะว่ามันก็จะเป็นอย่างนี้ทั้งหมดนะทั่วประเทศก็คือบางจังหวัดก็ติดเยอะบางจังหวัดก็ติดน้อยนะ ถามว่ามันเสี่ยงไหมมันก็เสี่ยงหมดนะนะเหลือแต่ว่าจะติดหรือไม่ติดนะครับ ก็รถมาโยก อ่าวอร์มยางกินยางสักหน่อยนะครับ มันไม่ได้สัมผัสถนนเลยยาง ก็โยกนิดนึงนะครับแต่ว่าโยกก็ต้องดูรถด้วยนะ โอ้ยตรงนี้เขาสร้างอะไรใหม่ไม่รู้ครับตรงนี้นะมาแบบ ทำที่สร้างอะไรก็ไม่รู้นะถ้าไปฝั่งโน้นน่าจะสวยนะเมื่อกี้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าเราจะไปถึงตรงไหนนะขับเล่นๆไปเรื่อยๆนะครับ น้ำมันน่าจะโอเคอยู่นะฝั่งโน้นวิวสวยมากโอ้โหแบบ เดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปดูวิวหน่อย เบรกก็ ต้องลองเบรกบ้างนะครับ ไม่งั้นมันไม่อยู่นะ ผ้าเบรกมันไม่ค่อยได้จับกับจานนะครับโอเคเลี้ยวได้นะครับ เดี๋ยวยูเทิร์นเข้าไปดูหน่อยนะครับ ฝั่งโน้นผมเห็นวิวสวยๆเมื่อกี้นะ ก็รถเกิดอาการสะดุดนะเครื่องสะดุดไม่ได้ขับ โค้งนี่วิวสวยมากเลยครับ ฝั่งโน้นสวยมากครับ ผมจะเลี้ยวระหว่างโค้งได้หรือเปล่า โอเคครับ วิวสวยมากเลย โอ้ยจะรถตรงนี้ด้วยหน่อยโอ้โห เดี๋ยวฉันต้องถ่ายรูปหน่อย โอ้หมามานะครับไม่รู้ว่ามันจะมาถึง ถ่ายรูปวิวหน่อยตรงนี้มันเปิดพอดีโอ้ยหมามาแล้วครับรีบเลยครับ หมามาแล้วต้องรีบวิ่งก่อนครับ หมาสีดำมาสองตัวด้วยนะ อ๋อไม่กล้ามานะครับ อ่ะโอเคเล่นโค้งกันต่อนะครับ ก็แวะไปถ่ายรูปชมวิวนิดนึงตรงนู้นมันจะเป็นวิว มันจะเป็นวิวของน้ำตกเหงานะเมื่อกี้ตรงนั้นนะครับ วิวสวยเลย เดี๋ยวผมจะขับรถไปทางที่ไม่เคยไปบ้างนะวันนี้นะ ก็เปิดชิวเอาไว้นะครับ ภาพก็ไม่รู้ว่าชัดแค่ไหนนะสายเสื้อหวดกับหมวกดัง นึกว่าอะไรดังนะครับ เดี๋ยวเช็คก่อนอ่าโอเค ก็ยังรู้สึกว่าสัมผัสได้สักนิดหน่อยแล้วนะกับถนนนะครับ ถนนดีมากเลยนะครับที่นี่นะฝนมันตกเยอะนะเพราะมันจะล้างแบบว่าสิ่งสกปรกออกไปนะก็ โยกรถหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะลองขับ ขับไปทางไหนเดี๋ยวขับตรงไปทางนี้ดีกว่า ดูว่ามันจะไปไหนนะเขาบอกว่าบ้านปากน้ำนะผมไม่ได้ไปมา โอ้หลายปีแล้วนะเดี๋ยวผมจะลองขับไปดูนะทางนี้นะว่ามันไปทางไหนนะ ก็ตอนนี้ถ้าเลี้ยวขวาเมื่อกี้เราก็จะไปประภาคารนะตอนนี้เราจะไป เขาเรียกว่าหาดชานดำรินะครับแต่ว่าผมก็ไม่เคยเข้าหาดตรงนี้นะไม่เคยไปเหมือนกันไปไม่ถูก ไม่รู้ไปทางไหน